ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับหมูเป็นแผลครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับหมูกัดกันเป็นแผลหมดแล้วครับ
เอานี่ไปใช้สิ
แผลสด แผลติดเชื้อ
หายเร็วปลอดภัยไว้ใจ ฮิลพลัสเจล
ฮิลพลัสเจล
ในการเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะเจอทั้งแผลสดและแผลติดเชื้อ โดยเฉพาะอย่างวงการปศุสัตว์ของเรา ในการเลี้ยงสุกรก็จะมีการตัดหางแล้วก็ตัดหูในลูกสุกร ซึ่งจะทำให้เกิดการไหลของเลือดแล้วก็เกิดแผล ซึ่งถ้ารักษาดูแลไม่ดีก็เกิดโอกาสที่จะติดเชื้อได้ทีหลังค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถห้ามเลือดได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้แผลหายเร็วขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทั้งในการเลี้ยงปศุสัตว์แล้วก็สัตว์เลี้ยงมีโอกาสที่จะพบแผลติดเชื้อ ซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ก็ทำให้เกิดหนองได้ เราก็จำเป็นต้องมีการใช้ยาปฏิชีวนะ ซึ่งการใช้ยาปฏิชีวนะในระยะยาวเนี่ยมันจะทำให้เกิดการดื้อยาได้ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะประกอบด้วยสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ช่วยห้ามเลือด แล้วก็กระตุ้นการหายของแผลค่ะ
สำหรับการใช้งานผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็ใช้ง่ายปกติก็จะใช้สำหรับแผลสดหรือแผลติดเชื้อสำหรับปศุสัตว์แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งปกติในฟาร์มน้องหมูเราก็จะมีขบวนการทำคลอด ซึ่งในขบวนการทำคลอดส่วนหนึ่งก็จะมีการตัดหูเพื่อทำเป็นเครื่องหมาย แล้วก็ตัดหางหมูเพื่อโตขึ้นน้องหมูจะได้ไม่กัดหางหมูกัน ซึ่งขบวนการพวกนี้มันก็อาจจะก่อให้เกิดเลือดออกได้ เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ แต้มลงไปที่แผล ซึ่งฤทธิ์ก็จะทำให้แผลหายไวขึ้นนะครับ เลือดแห้งไวขึ้นนะครับ
โดยผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เราใช้เนี่ยก็จะมีทั้งจากตัวหนุมานนั่งแท่น ฝางแล้วก็ตัวว่านหางจระเข้ค่ะ โดยฤทธิ์ของตัวว่านหางจระเข้ก็ช่วยในการสมานแผลทำให้แผลหายเร็วเพิ่มความชุ่มชื้นของแผล และก็ในส่วนของหนุมานนั่งแท่นนะคะ จะทำให้เลือดหยุดไหลเร็วขึ้น แล้วก็แผลหายเร็วขึ้นค่ะ ส่วนสารสกัดฝางนะคะ จะทำให้มีประสิทธิภาพในการลดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้สำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากทุนวิจัย Fundamental Fund ปี สองห้าหกเจ็ด มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็ปลอดภัยในการใช้งานเนื่องจากทำจากสมุนไพรก็ซึ่งประกอบไปด้วยตัวฝางตัวหนุมานนั่งแท่น แล้วก็ว่านหางจระเข้นะครับ ปลอดภัยจากสารเคมีตกค้างและปนเปื้อนครับ
ค่ะ และผลการวิจัยพบว่าผลิตภัณฑ์ HEAL+ GEL สามารถทำให้เลือดหยุดไหลได้เร็วขึ้นถึง สาม เท่า และส่งผลทำให้แผลหายเร็วขึ้น หนึ่งถึงสอง วัน และที่สำคัญสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนองได้หลายชนิดค่ะ และผลิตภัณฑ์ HEAL Plus GEL นอกจากใช้ในสุกรแล้ว ยังสามารถใช้ได้กับในสัตว์เลี้ยงทั่วไป เช่น น้องหมา น้องแมว และในขณะนี้ผลิตภัณฑ์ HEAL Plus GEL ได้ทำการจดอนุสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีมหาลัยแม่โจ้ได้นะคะ